สวัสดีครับ
เผื่อพี่จะกลับไปถึงไง
มีข่าวด่วนนะครับ มีข่าวด่วนงานช้างนะครับงานช้าง
สวัสดีครับสู่ช่องสวัสดีครับทีครับ EP นี้นะสิครับนะครับ ถ้าวันนี้นะครับค่อยบอกเจ้าแล้วมีโชคนะครับ ผมจะกระโดดตีลังกาลงนี่ครับ นะครับ กระโดดตีลังกาลงนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ ว่า จะหน้าทิ่มหรือจะยังไง นะครับ แต่ถ้าไม่ถูกก็ตัวใครตัวมัน
มี
แล้ว
แต่ถ้า
มหรสพด้วยเลย
หลังจากโดดน้ำจะมีอะไรครับ
อ๋อหลังจากนั้นก็จะมีหนังให้ 3คืน 3วัน
ไปย่างหนังทันที
หนัง3คืน3วันนะครับ แล้วก็ร้านค้าจะเต็มไปนี่เลย นะครับร้านค้าร้านขายติดป้ายเลยว่า พ่อค้าแม่ค้าจะใครเข้ามาขายขายฟรี3วัน
แล้วพวกหนูกินฟรีได้ไหมพี่
ซื้อดิครับมึงซื้อดิครับ ซื้อดิครับ มาดิวูบวูบนายสิครับวันนี้ก่อน
เงินเดือนทั้งหมดเราจะไม่หมดกัน 3 วันนี้ป่ะ
วันนี้ครับถ้าผมมีโชคนะครับนะมองกล้องเลยแม่ถือเนี่ยโอ
นู่น้เมื่อกี้ถ่ายตรง
ย
ตั้
นู้นพี่ที
มึงถ่ายใครดูน่ะ
เปลี่ยนจากวัน
งหัวข้ออยู่ตั้งหัวข้ออยู่
พี่นาที3 วัน3คืนนะเอาเป็นหนังกลางคืนแล้วกลางวันนั้นเป็นรถแห่ได้ไหม
ฮะ โหไม่ไหวแล้วมั้งไม่ขุมไม่เหลือมั้งเงินกูว่า
รถแห่ 3 วันแล้วก็หนังก็3คืนอย่างเงี้ย
จะถูกเท่าไหร่
ถูกกี่บาทนะ ไหนสิเฮ้ยมาแล้วโอ้โห พี่น้องประชาชนมันไวจริงๆเลยหมอนี่
มันแอบตั้งกล้องมา
โอ้โห
FC ครับมาดูกันพี่นาทีมี
นะครับ
ข่าวด่วนข่าวด่วน
เรื่องอะไร
กระโดด
อ๋อจบ
ครับผม
คือไม่ถ้า
พอดีเลย
ข่าวด่วน
ถูกหวยวันนี้ถ้าผมมีโชคนะผมก็กล่าวว่าจะเอาหนังมาถวายปู่3คืน3วัน นะครับหนังถวายปู่3คืน3วันแล้วก็ร้านของร้านค้าจะเต็มนี่หมดเลยนะ ไอ้ส่วนกองยาวนี่คือวันที่บวงสรวงศาลาเอามาให้นอนพี่ได้ทำการจองไว้แล้ว
อืม
นะครับวันที่กองยาววันที่วันไหนไม่รู้เราไม่รู้ทีป้าแจ้งทีนึง นะแล้วก็น้องนุ่นที่ดานคราชนะครับป้าก็ได้คุยไว้แล้วว่าป้าจะเอามา น้องนุ่นกับน้องคิงนะครับรำคู่กัน นะครับเราก็จะเอามาในวันนั้น
อืม
นะครับที่ท่านเพื่อที่จะ
ครับทักทาย
อย่างนุถึกใจบ่
ไม่พี่กัปตันนู่น
เอาให้ทุ่งนาเนี่ยเราสะเทือนไปทั้ง จังหวัดไปเลย นะครับว่าที่ทุ่งนาลุงพลเนี่ยนะครับ
โอ้
เราต้องทำให้เขารู้จักว่าที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์จริง นะไม่ใช่คุณมาพูดว่างูคุงงูเขียวไอ้เหี้ยคุณ ขึ้น เอาได้ลูก
ผีงูผีงู ล่าสุดนะผีงู
ผีงูงูเขียวบ้าง
ใช่ นะครับขึ้นงูขึ้นเลยนะครับขึ้นเลย
พี่นาทีอยากให้ไอ้คนที่เขาบอกว่าผีงูงูเขียวเนี่ยเป็นรัดคอมันบ้างเนาะ
อ๋อเดี๋ยวมันโดนแล้ว
โดนแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมันโดน นะครับเดี๋ยวโดนนะ
เดี๋ยวโดน FC คลิปนี้
อ้าวเดี๋ยว เมื่อกี้ไอชิดนี่กูอีกแล้ว
รับไม้ต่อกันไปเลย
คอยาวกว่าเดิมอีก
นะ ก็ไม่มีอะไรตีครับเดี๋ยวเราก็รอดูรอลุ้นโชคกันวันนี้ นะครับว่าเราจะมีโชคอะไรกันนะครับก็รอชมกัน วันนี้ส่วนผมก็สัจจะเป็นสัจจะอยู่แล้วนะครับถ้ามีโชควันนี้นะครับก็จะกระโดดลงบ่อนี้เลย
อมปูด
ตีลังกา3รอบ
โอ้โห
นะครับกับบ่าวนุจ่าเอ็ม
อุ้ย
นะครับ กับบ่าวนุจ่าเอ็มนะครับเราจะต้องไปด้วยกัน
เต็มพวกเลย
จัดไป
นะครับ อ้าว เป็นพยานนะตีเป็นพยานนะเป็นพยานนะ
จ่าเอ็มบอกจัดไป
ครับผมครับ
อมปูดด้วยไหม
ผม
โอปูดได้ไหม
จ่าเอ็ม
ผมพูดด้วย
ยัง
ดังยัง เอาดูว่าไง
ก็มาดิวุกวุก
FC พยานนะ วันนี้ครับนะผมมีสามทหารเสือร่วมด้วยกันแล้วนะครับ
ถูก ถูกเยอะถูกน้อยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อมปูด
ว่าแต่ถูก
ขอให้ถูกเถอะ โอ้แต่ตัวไม่ได้น้อยงั้นนะ
มันต้องเยอะทั้งนั้นน่ะพี่นาทีพูดแบบนี้
แต่เข็งๆเลยใช่ไหม
นะครับเรามีเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้วครับ
เดี๋ยวต้องไปเตรียมชุดไว้ก่อน
นะครับเราก็มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้วครับเราจะกระโดดเหลาพุ่งเหลานะครับ
อ้าวแสดงว่าพี่เอ็มนี่มั่นใจแล้วนี่
ลงนี่ นะครับ
ว่าจะได้กระโดด
มั่นใจมั่นใจน่าจะถูก
ใช่เพราะพี่ก็มั่นใจวันนี้พี่มีความรู้สึกว่า
อืม
พี่จะถูก
มีความสุขใช่ไหมวันนี้
มีความสุขแล้วก็อารมณ์ดี พี่มั่นใจว่าพี่จะถูกแต่ทีนี้ก็ต้องดูที่ว่านะพี่ได้เพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้ว ก็คือจ่าเอ็ม
ครับผม
กับบ่าวนุหลานลุงพล
ครับผม
ที่เราจะกอดคอกันจมน้ำ
กัปตันด้วยไหมครับ
อ๋อกัปตันเพิ่งฟื้นไข้ครับ
กัปตันด้วยไหมครับ
อ๋อผมเพิ่งฟื้น
เพิ่งฟื้นไข้ครับ
ออกตัวเลย
รีบออกตัวก่อนตัวก่อนเลยนะออกตัวก่อนเลยก็พี่อยากให้
อ่าพัก
ประชาชนเขาได้รู้จักมั่งว่าทุ่งนาเนี่ย ของลุงพลเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับผมพี่ก็ได้อธิษฐาน ขององค์ปู่ว่า เกิดมาสักครั้งอยากดังสักหน นะครับที่ท่าน นะครับก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าที่เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับไม่ใช่มานั่งมโนว่ากันไปว่ากันมานะครับนะ ที่ท่าน ก็อยากจะให้ทุกคน นะครับคิดกันสักนิดนึง อย่าทำลายความศรัทธาของผู้อื่น นะครับแล้วถ้าผู้อื่นทำลายความศรัทธาของคุณบ้าง
อ่ะฝากมาให้คิดนะคะ
นะฝากให้คิดนะครับ ถ้าเขาไปพูดในสิ่งที่คุณนับถือ นะครับคุณจะรู้สึกยังไงนะครับ ก็ฝากให้คิดนะครับใจเขาใจเรา ไม่อยากจะให้อะไรกันมากมายนะครับ เบาได้ก็เบา นะครับ เบาไม่ได้ได้บ้องหู นะครับยี่มาหูอ่ะ <laughs> คุณจะมาทำลายความศรัทธาของอื่นได้ไงจริงไหมเบานุ
จริงครับ
เราศรัทธาของเรา นะครับมันจะเป็นงูเขียวหรือมันจะเป็นงูดำกูก็ศรัทธา
ผมว่าไม่เกี่ยวผมว่าจะเป็นอะไรถ้าเราศรัทธามันก็ศักดิ์สิทธิ์หมดแหละ
ถึงกับขึ้นเมืองกูแล้วนะครับผม
ใช่
สถานที่ สถานที่ใดก็ตามถ้าเรา มีความศรัทธาหรือ เนี่ยนะผมว่าศักดิ์สิทธิ์หมดทุกที่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นกองดินหรือเป็นจอมปลวกเป็นอะไรแล้วแต่
แหละผมว่า ใช่
ใช่
แค่เรามีจิตศรัทธานะ
ถ้ามีความศรัทธาเราก็ศรัทธาหมด
ใช่ ขอแค่เรามีใจศรัทธาเราก็นะครับไม่ไปลบหลู่ นะครับไม่ไป ทำลายความศรัทธาของคนอื่นนะครับ
ดูถูก
ดูถูก ความศรัทธาของคนอื่นนะครับใจเขาใจเรา นะครับถ้าคุณดูถูกนะครับคุณก็จะเป็นเหมือนช่างพง นะครับ
ฮะ
เอ้า
ครับ
เปลี่ยนใส่
นั่งหงอยครับดีครับนั่งหงอยครับนะนั่งหงอยครับวันนี้ไม่มีฤทธิ์ครับหมด
อยู่ใส่มี
ครับ
ฤทธิ์ครับ
หมดฤทธิ์
นะครับวันนี้หมดฤทธิ์นะทุกท่าน
หน้าวัด
อ๋อไม่ใช่น้องเล็กเป็นเหตุบอก
ตอนนี้หมดฤทธิ์ครับนะก็ผม
ฮะ
ครับลูกอ้าวลูกถูกเรียกตัวด่วนครับ FC ครับ
เอ็มเบิ่งให้หน่อยเด้อ
ถูกเรียกตัวด่วน
อ่า
นะครับบ่าวนุถูกเรียกตัวด่วน จากลุงพล
ฮะ
อ้าวภารกิจด่วนครับอดเฮ
ผมเหรอผมเหรอ
อดเฮอดเฮ
อ้าวผมเหรอ
ภารกิจด่วนไป
ครับผมครับ
แล้วของนุอ่ะ
เราถือไปด้วย
FC ครับก็ ผมก็มีสัจจะพอครับนะมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้วนะครับมาไวๆ
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
ไปเปลี่ยนแล้วมาไวๆ
โน่ เอารถมาบ่ มา
มาพี่
ขี่มาพี่ขี่มาพี่
FC ครับนะเดี๋ยวไปด้วย ไปซื้อกันหน่อยใจเอ็ม ใจเอ็ม ไปซื้อไหน
ไม่รู้เลย
ฮะ
นุถ้านุไปคนเดียวผมก็ไม่ได้ไป
พี่ว่าจะไปร้านคลิปหน่อย
ก็พี่นาทีพูดแล้วนะซีนะ
ฮะ แล้วไม่
ครับ
น่าจะไปคนเดียวมั้ง
ถ้าถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหน
ใช่เราต้องมีอุดมการณ์ของเราเอง
จะดูดแน่นอน ครับผม
เราต้องมีความเชื่อเราต้องมีสัจจะนะครับการที่เราเป็นผู้ให้ ย่อมมีความสุขกับการเป็นผู้รับเสมอ
ครับผม
ครับผม
นะครับ ผมให้ปู่ แล้ววันนี้ปู่ก็ต้องให้ผม
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้น
ให้100ได้คืน100 ล้าน
ใช่ครับ
ครับผม
ก็อยากให้พี่ทุกคนนะครับ นะอย่าทำลายความศรัทธาของคนอื่นเขา นะครับเพราะเราก็ไม่เคยทำลายความศรัทธาของใคร นะครับ ฝากให้ทุกคนได้คิดพิจารณากันตรงข้อนี้
ครับผมขอบคุณค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับผม
ครับ ก็
สำหรับคลิปนี้
นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ
ไม่มี
อย่าทำร้าย ความศรัทธาของคนอื่นเนาะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะครับ ถึงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงองค์ปู่ของเราเนี่ยนะครับแต่ยังไม่เสร็จก็ดี นะครับแต่เราก็ด้วยความศรัทธาของเราอย่ามาทำร้ายความศรัทธาของใคร หรือของเรา คุณไม่ศรัทธาก็ไปไกลๆตีนนะครับ ฝากให้คิดนะ
ครับผม
ครับ
หลังคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้
สวัสดีครับ